สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวลานกางเต็นท์สวนป่าดอยบ่อหลวงนะครับ
นี้ สวนป่าบ่อ คืนนี้จะนอนที่นี่นะฮะ
คือผมเห็นว่าผมเห็นในคอมเมนต์ที่ผมลงวิดีโอไว้
แต่ตอนนี้ ไปดูสถานการณ์
นะครับ ที่เส้นทาง แม่ละมาดแม่ตื่น
การเต็นท์ที่นี่
แล้วก็อมก๋อยนะครับ ก็คือ
บางทีก็
เส้นทางนี้เส้นทาง
กี่โมงจะบอก
แม่ละมาดแม่ตื่นอมก๋อยนี่คือ
ตอนนี้กี่โมง
เส้นทางอะคือ
ตอนนี้ 16 นาฬิกา
ที่พักอะไรพวกนี้ก็คือยังมีไม่เยอะนะครับที่ผมสังเกตดูก็คือแทบจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าเราเช็คข้อมูลในส่วนของ
ที่ ส วนป่าบ่อหลวง
ใน Google นะครับก็เห็นว่าก็
แต่คืนนี้
มีอยู่นะ แต่ว่าถ้าจากที่ผมเคยผมไปขับรถเส้นทาง
ที่นี่ เป็น
แม่ละมาดแม่ตื่นอมก๋อยนี่คือ ระหว่างทางนี่คือผมก็ไม่ค่อยเห็นนะผมก็เลย แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนก็คือสอบถามเข้ามาว่าระหว่างทางเนี่ยมีที่พักไหมอะไรประมาณนี้นะคือผมไม่มีข้อมูลจริงๆ
คืนนี้
แต่ถ้าเป็นลานกางเต็นท์อ่ะ
แต่ถ้า
ที่แบบเป็นของเอกชนอ่ะผมก็เคยไปกางอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่าลานกางเต็นท์มันที่ผมไปนะคือมันยังไม่โอเค
ลงบ้าน ก็น่าจะหนาว เป็น ก็น่าจะ
ก็เลยผมก็เลย
ยังไงก็
มีแนวคิดว่า
ผมจะไม่กระหน่ำคืนนี้นะครับ
ในถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มาเที่ยว แม่ตื่นอมก๋อยนะครับ ผมว่าอันนี้
ตอนนี้ก็
เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ
ส่งมาแล้ว
เพื่อนๆก็ขับทะลุมาเลยขับทะลุอมก๋อยมาเลยนะครับ แล้วก็ขับทะลุมาถึงเส้นทางเชียงใหม่แม่เสลียงเลยนะครับ แล้วก็มาพักที่นี่นะครับ มากางเต็นท์หรือว่าจะมาพักรถ
สวนป่าบ่อหลวงนะครับกลางเต็นท์
เอ้ยไม่ใช่มากางเต็นท์แล้วก็จะมาเช่าโรงแรมก็ได้ที่นี่มีให้บริการนะครับ
100 บาทนะครับ
มีทั้งลานกางเต็นท์นะครับ
และ 100
แล้วก็โรงแรมนะครับ ในราคานะครับราคาก็
เปิดให้กางตั้งแต่ที่1 แจ้งมา
กางเต็นท์ก็คือคิดคนละ100 บาทนะครับ แล้วก็มีโรงแรมให้เช่านะครับ โรงแรมนี่คืนละ
การทำ
500 บาทนะครับ แล้วก็มีเป็นบ้านพักด้วยนะครับ บ้านพักนี่ราคาอยู่ที่800ถึง2,000 กว่าบาทนะครับ
5-6 โมง
ที่ผมมีข้อมูลคร่าวๆนะครับ
ถ้าฝน
คือรีวิวนี่ไม่มี
ก็ถือว่า
ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แต่ผมเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ
เหมือนกันนะ
นักเดินทางนะครับ คนที่ชอบ
ก็ต้องลองดู
touring กลุ่ม touring กลุ่ม ท่องเที่ยวแบบทั่วๆแบบไหนก็ได้นะครับ
เราก็ได้
แบบ ผมว่าน่าจะเป็นแนวทางให้กับการหลาย ๆ คนนะครับ ในการวางแผนการเดินทางแล้วก็ที่พักนะครับ
สวนป่าบ่อหลวงก็จะมีห้องน้ำ ห้อง มันจะแยกเนาะ แยก
ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับก็คือมีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำให้ มีห้องอาบน้ำมี แล้วก็มี
ก็จะมีห้องอาหาร
ที่ล้างจานให้นะครับแล้ว ก็แคมปิ้งได้ตามปกตินะครับ
นะ
คือไม่
มีครบ
น่าจะเป็นที่ของป่าไม้นะครับ
หลังจาก
แต่มันไม่ใช่ที่ของอุทยานนะครับ เราสามารถแคมปิ้งได้
ไป
เราสามารถปิ้งย่างได้ แล้วก่อกองไฟได้นะครับ
เราไม่รู้ เราจะดู
ก็คือทำได้ทุกอย่างนะครับ
สถานการณ์
ยกเว้นเรื่องเสียงดังนะครับ
ที่นี่นะที่ผมจำ
เรื่องเสียงดังนี่ก็
บอกว่า ถ้า
หลัง 4 ทุ่มนะครับเขาก็ตามกฎนะครับ ก็คือไม่ให้เราเสียงดัง
กางเต็นท์นี่คือ
มากๆนะครับก็พูดคุยกันธรรมดาได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่ามันพูดคุยกันไม่ได้เลยนะครับ
100 แต่ถ้าเราเช่าโรงแรมเนี่ยในโรงแรมราคาจะอยู่ที่ 500นะที่ เช่าที่
ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับ คนเดินทางหรือว่าเพื่อนๆที่คนไหนที่ผ่านไปผ่านมาจากต่างจังหวัดนะครับ
แต่เราคิดว่าถ้า เราก็น่าจะสบาย
ก็คือผมว่าน่าจะเป็น
แต่ถ้ามันเรื่อง
แนวทางใน
มันก็
การ
ต้องลอง
พักรถหรือว่าพักผ่อนที่นี่นะครับ
เนาะ
ก็คือ
เดินดู
ถ้าสมมติว่าเรามาเที่ยวแม่ตื่นนะครับแล้วก็ถ้าเราขับรถทะลุออกมาเลยนะครับ
เดินเที่ยวดูก่อนเนาะดูสัตว์ ค่อยว่ากัน ไป
ขับรถทะลุออกมาที่อมก๋อยนะครับ มันก็จะเจอ
เดินเล่นเดินชมสถานที่
ทางแยกแล้วก็เลี้ยวขวาไปเลยนะครับเลี้ยวขวาแล้วขับเข้าเชียงใหม่นะครับ แล้วเลี้ยวขวาขับเข้าเชียงใหม่แล้วก็คือ
เราจะดูสถานการณ์นิดนึง
สวนป่าดอยบ่อหลวงก็คือจะอยู่ขวามือนะครับ
ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับ
ก็คือ search หาใน Google ได้เลยนะครับ
กางเต็นท์นะกางแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ว่า คือหากันไม่ได้มากหากันไม่มากเลยครับ
เดินชม
แล้วก็พื้นที่ของที่นี่ก็คือกว้างขวางดีนะครับ แล้วก็
ฝนตก
ถือว่าโอเคครับสำหรับผมถือว่าโอเคนะ ก็อิสระดี แต่ในกรณีที่คนที่มาจากเชียงใหม่นะครับ มาจากเชียงใหม่ก็
การกางเต็นท์ที่สอง
แล้วก็ขับรถเข้าเส้นแม่เสรียงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะเจอสวนบ่อแก้วก่อนนะครับ
เนี่ยแดดออกแล้วเนี่ย
ถ้าถึงสวนบ่อแก้วแล้วนะครับ ก็ขับ ต่ออีกประมาณ 7-8 กิโลนะครับ
แต่เราจะไม่แคร์นะครับเรื่องฝน
ก็เรา ก็สวนเราก็จะเจอ
เพราะว่าเรา
ประมาณ
พร้อมที่จะเจอทุกสถานการณ์อยู่แล้ว
7-8 กิโลนี่แหละครับเราก็ต้องมองฝั่งซ้ายมือนะครับ
ว่าเรา
ซ้ายมือก็คือจะมีธงนะครับ
ไม่อยากมาทำการคิดว่า
ข้างหน้าของทางเข้านะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ทางเข้าไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็สังเกตดูนะครับ
เนี่ย
ว่าระยะทางแล้วก็คือสังเกตดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือจะมีป้ายบอกอะไรสวนป่าดอยบ่อหลวงนะครับ
ต้องหยุดแหละ ฟ้ามันเปิด
แล้วก็อุตสาหกรร
ก็ออกแล้ว
มอะไรนะ อะไรป่าไม้สักอย่างนี่แหละครับนะครับ นี่นะครับ
คอยดูแล้วกันว่าคืนจะเจออะไรบ้าง
บรรยากาศได้นะครับก็มาพักรถมาแคมปิ้งกันได้นะ
ฝนจะตก อะไรก็ว่า
ถ้ากรณีแบบคนทั่วๆไปนะครับ
แต่ว่าระหว่างเนี่ยที่กลางเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ
อากาศดีนะครับ ธรรมชาติ
ว่าฝนหยุด
มีให้บริการทุกอย่างนะครับ
กางเต็นท์เสร็จแล้วก็
มี
ถ้าฝนมันจะตก
ในเรื่องของอาหารนะครับเรื่องของอาหารการกินนะครับ
ก็ไม่มีอะไรเพราะ
ก็
กางเต็นท์เสร็จแล้ว
มีท
แล้ว สัญญาก็
างพื้นที่นะครับ มีบริการให้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะสั่งได้นะครับ
พอละเดินแค่นี้พอละ
ก็ คร่าวๆนะครับคร่าวๆของ ลานกางเต็นท์สวนป่าดอยบ่อหลวงนะครับ ก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆคนไหนนะครับ สงสัยอะไรหรือว่าอยากรู้รายละเอียดมากมากกว่านี้ก็ เม้นเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเราก็คือนักเดินทางเหมือนกันเนาะ ก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าอยู่มาจากทางไหนนะครับ ถ้ามาจากทางโน้นทางนี้ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ว่าเราต้องไปทางไหนขับไปทางไหนนะครับขับไปถึง แต่ที่นี่ผมแนะนำนะครับถือว่าโอเคที่สุดแล้วครับสำหรับการเดินทางนะเพราะว่านักเดินทางก็คือมันก็เนาะคือบางทีก็เรานอนไหนก็ได้ แต่ว่ามันก็ถ้ามันมีทางเลือกเรา เขาเรียกว่ามีไว้ใน มีข้อมูลไว้อะเนาะมันจะง่ายต่อการเดินทาง ก็พื้นที่ของเขามันโอเคครับ พื้นที่แล้วก็ค่าใช้จ่าย ค่ากางเต็นท์ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ
นี่เดี๋ยวระวังกิ่งไม้
ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับเนี่ยครับ
กิ่งไม้นี่ระวังนะอยู่บนคุณ
ก็ในลานกางเต็นท์กว้างขวางนะครับ
มันอยู่บนกิ่ง
แล้วก็อันนี้คือลานหนึ่งนะครับ จริงๆที่กางเต็นท์มันมีอยู่3ลานนะครับ มีลาน1ลาน2ลาน3ครับ แต่ตรงนี้คือเป็นลาน3นะครับ
ต้องมองดู
ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะก็ใครที่แบบว่า ใครที่มีข้อสงสัยอะไรประการใดก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าข้อมูลเขาถ้าผมมีข้อมูลในส่วนของ ทางจุดอื่นยังไง ผมก็คือถ้าผมมีข้อมูลนะครับ ผมก็จะ ตอบตามที่ผม เคยไปนะครับ ตามที่ผมเคยไป กางที่นี่นะครับ วันครั้งที่วันที่ผมไปนี่คือเนี่ย มีผมอยู่เต็นท์เดียวเลยครับ เพราะว่าตอนผมไปนี่คือฝนตกอยู่ช่วงนั้นนี่รู้สึกว่าพายุเข้าด้วยนะครับ ตอนนั้นผมก็จากเชียงใหม่นี่แหละครับ ก็คืนแรกผมก็ไปนอนที่นี่เลยนะครับ ก็ ไปกางเต็นท์แล้วก็คือเหมาลานเลยนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับลานกางเต็นท์นะครับสวนป่าดอยบ่อหลวงนะครับ ก็ ใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าใครไม่รู้จะไปหาที่นอนที่ไหนมาเส้นมานอนในแถวแม่เสลียงก็นะแจ้งมาได้ครับ แจ้งมาสอบถามมาได้ครับจะทำตามใต้คลิปใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ มีข้อสงสัยก็สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยว ผม จะแจ้งรายละเอียดให้นะครับ ถ้าสมมติว่า มาไม่ถูกนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับดียังไงก็ ถ้าสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คนเราคนกันเองนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครจะมีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆแนะนำก็แจ้งได้นะครับ เพราะว่าผมก็นะมือใหม่เนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมส่งท้ายด้วยบรรยากาศสวยๆของ ลานกางเต็นท์ดอยบ่อหลวงนะครับ